นางกุลธิดาชาวสาวัตถี คู่เวรนางยักษินี เรื่องราวของนางกุลธิดา เป็นตำนานการจองเวรยาวนาน ข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งสงบลงได้ ด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้า เริ่มเรื่องว่า มีบุตรชายของโคดุมพีคนหนึ่ง เมื่อบิดาเสียชีวิต มารดาจึงไปสู่ขอนางกุมมลิกา หญิงสาวคนหนึ่ง จากตระกูลที่น่าชอบใจ มาเป็นภรรยา แต่งงานแล้วภรรยาของเขา เป็นหมัน ไม่สามารถมีบุตรได้ มารดาทราบความที่ลูกชาย ไม่อาจมีบุตรกับภรรยาได้ ก็เดือดร้อนใจว่า ตระกูลที่ไม่มีบุตร ย่อมชิบหาย ประเพณีย่อมไม่สืบเนื่อง แล้วบอกแก่บุตรว่า จะนำหญิงอื่นมาเป็นภรรยาอีก บุตรชายได้พยายามห้ามปราม ภรรยาของเขาได้รู้เรื่องนั้นแล้ว คิดว่า ธรรมดาผู้เป็นลูก ย่อมไม่อาจฝืนคำร้องของพ่อแม่ได้ บัดนี้ แม่ผัวของเรา คิดจะนำผู้หญิงผู้ไม่เป็นหมัน มาแล้ว ก็จะใช้เราอย่างทาสี เราควรจะนำหญิงอื่นมาเอง แล้วไปสู่ตระกูลหนึ่ง กล่าวสู่ขอบุตรีสกุลนั้นมา แต่นางก็วิตกว่า ถ้านำนางคนนี้ ที่เรามา คลอดบุตรชายหรือบุตรสาว นางก็จะได้เป็นเจ้าของสมบัติคนเดียว เราก็จะไม่ได้อะไรเลย จึงควรที่เรา จะทำไม่ให้นางมีลูกได้ จึงพูดกับหญิงที่มาใหม่ว่า หากเธอตั้งครรภ์เมื่อใด ก็ขอให้บอกแก่เราด้วย หญิงนั้นรับว่า ได้จ้ะ ต่อมา นางนั้นตั้งครรภ์ จึงบอกแก่หญิงหมัน หญิงหมันนั้น ได้ใส่ยาทำให้ครรภ์แท้ง ลงในอาหาร ทำให้แท้งลูกแล้วครั้งที่หนึ่ง แม้ครั้งที่สอง นางตั้งครรภ์แล้ว ก็แจ้งแก่หญิงหมัน หญิงหมันก็ใช้ยาให้ครรภ์แท้งอีก นางก็ยังไม่สงสัย หรือคิดหวาดระแวงหญิงหมัน เพราะเห็นว่า นางเป็นผู้ไปสู่ขอเรา มาเพื่อให้กำเนิดบุตร จนกระทั่งนาง ได้ไปพูดคุยกับพวกเพื่อน ที่คุ้นเคยกัน เมื่อถูกถามว่า หญิงร่วมสามีของเธอ ทำอันตรายแก่เธอบ้างหรือไม่ นางก็เล่าว่า หญิงหมันเป็นคนดี นางปรุงข้าวต้ม และข้าวสวยให้เรากินทุกวันเลย ดูแลเราดีมาก แต่แปลกที่เราได้อาหารดี เพียบพร้อม แต่ก็ยังแท้งลูกได้ พวกเพื่อนๆฟังแล้วกล่าวว่า เธอถูกหลอกแล้ว หญิงหมันนั้น ได้ใส่ยาให้เธอแท้งลูก นางกลัวว่า เธอจะเป็นใหญ่ในสมบัติ เธออย่าได้หลงกลอีก ครั้นตั้งครรภ์ครั้งที่สาม นางจึงไม่ได้บอกแก่หญิงหมัน จนครรภ์ใหญ่ขึ้น หญิงหมันนั้น เห็นแล้วตำหนิว่า ทำไมไม่บอกแก่ตน หญิงตั้งครรภ์เถียงว่า ฉันบอกกับหล่อน เพื่อให้หล่อนวางแผนทำลายครรภ์ของฉันหรือ หญิงหมันคิดว่า เราแย่แน่ นางกำลังจะให้กำเนิดบุตรแก่สามีเรา แล้วเฝ้ารอคอย ให้หญิงมีครรภ์ประมาท จนวันหนึ่ง นางก็ได้โอกาสใส่ยาลงในอาหาร หมายให้แท้งอีก แต่ความที่ครรภ์แก่มากแล้ว ทารกในครรภ์ ก็ไม่อาจตกออกมาได้ นอนขวางทางกำเนิด มารดาถึงทุกเวทนากล้า ก่อนสิ้นชีวิต นางจึงตั้งความปรารถนาว่า เราถูกมันทำให้ชิบหายแล้ว มันนำเรามาแล้ว ทำลูกของเราให้ชิบหายถึง3 ครั้ง บัดนี้ เราเองกำลังจะชิบหายเพราะมัน เราตายแล้ว ขอให้เกิดเป็นนางยักษินี เราจะได้กินลูกของมันบ้าง นางหญิงมีครรภ์ตายแล้ว เกิดเป็นแมวอยู่ในเรือนนั้น ฝ่ายสามีรู้กรรมชั่ว ที่หญิงหมันทำแล้ว โกรธว่า เจ้าได้ทำการตัดตระกูลของเรา ให้ขาดสูญ แล้วทุบตีนางด้วยมือและเท้า จนนางบอบช้ำมาก และตายด้วยความเจ็บปวดนั้น เกิดเป็นแม่ไก่ในเรือนนั้นเหมือนกัน ต่อมาไม่นาน แม่ไก่ ไข่ออกมาหลายฟอง ก็ถูกนางแมวขโมยกินไข่หมดทั้ง3 ครั้ง แม่ไก่ จึงตั้งความปรารถนาว่า มันกินฟองไข่ของเรา3 ครั้ง ต่อไป มันก็จะกินตัวเรา ถ้าเราตายไปแล้ว ก็ขอให้ได้กินลูกของมันบ้าง ไก่นั้นตายแล้ว เกิดเป็นแม่เสือเหลือง ฝ่ายแมวตายแล้ว เกิดเป็นแม่เนื้อ เวลาที่แม่เนื้อคลอดลูกออกมา3 ครั้ง ก็จะถูกแม่เสือเหลือง จับกินทั้ง3 ครั้ง เมื่อเวลาจะตาย แม่เนื้อจึงตั้งความปรารถนาว่า พวกลูกของเรา ถูกมันกินทั้ง3 ครั้ง ต่อไป มันก็จะกินตัวเราด้วย ถ้าเราตายแล้ว ขอให้ได้กินลูกของมันบ้าง แม่เนื้อนั้นตายแล้ว ไปเกิดเป็นนางยักษินี คืออดีตหญิงที่มีครรภ์ ฝ่ายแม่เสือเหลือง ตายแล้วเกิดเป็นมนุษย์ เป็นกุลธิดา ในเมืองสาวัตถี ครั้นเจริญเป็นสาวแล้ว ได้แต่งงานกับสามี มีบ้านอยู่ใกล้ประตูเมือง ไม่นาน นางก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง แล้วมาถามนางกุลธิดาว่า ท่าน เพื่อนฉันอยู่ที่ไหน พวกชาวบ้านบอกว่า นางเพิ่งคลอดบุตร จึงยังอยู่ในห้อง นางยักษินีแปลง แซงพูดว่า เพื่อนฉัน คลอดลูกเป็นชายหรือหญิงกันนะ ฉันจะขอดูสักหน่อย แล้วเข้าไปในห้อง จับทารกเคี้ยวกิน แล้วก็หนีไป แม้คลอดลูกครั้งที่สอง นางยักษ์ ก็มาจับกินอีกเหมือนกัน เวลาที่มีครรภ์แก่ครั้งที่สาม นางกุลธิดา เรียกสามีมาบอกว่า นาย นางยักษินี กินลูกของเราไปสองคนแล้ว ลูกคนนี้ ดิฉันจะไปคลอดที่เรือนตระกูลของฉัน แล้วไปคลอดบุตร ที่บ้านตระกูลของตนแล้ว ครั้งนั้น เป็นการที่นางยักษินี ต้องการส่งน้ำตามคำสั่ง ให้ท้าวเวสสุวรรณ นางยักษ์ตักน้ำจากสระอโนดาต มาทูลบนศีรษะ ส่งน้ำแล้ว มีร่างกายบอบช้ำนิดหน่อย รีบไปสู่เรือนนางหญิงคู่เวรทันที ถามพวกชาวบ้านว่า เพื่อนรักของฉันอยู่ที่ไหนหรือ พวกชาวบ้านบอกว่า นางกลัวนางยักษ์กินลูก จึงไปคลอดที่เรือนมารดาบิดาแล้ว นางยักษ์ฟังแล้วคิดว่า เธอจะไปที่ไหนๆ ก็จะไม่พ้นเราได้หรอก แล้ววิ่งไปสู่เมืองสาวัตถี ฝ่ายนางกุลธิดาคลอดบุตรแล้ว ในวันจะตั้งชื่อ ก็กล่าวกับสามีว่า นาย เดี๋ยวเรากลับไปที่เรือนของเราเถิด แล้วอุ้มบุตรไปกับสามี นางจะต้องผ่านข้างพระเชตวัน มหาวิหาร นางเห็นสระน้ำแล้ว ส่งบุตรให้สามีอุ้ม ตนเองลงอาบน้ำขึ้นแล้ว อุ้มลูกให้ดื่มนมอยู่ ส่วนสามีลงอาบน้ำบ้าง ทันใดนั้น นางก็เลยเห็นนางยักษินีกำลังมา จึงร้องเสียงดังบอกสามีว่า นายหนีเร็วเถิด นางยักษ์กำลังมา แล้วอุ้มบุตร วิ่งหนีเข้าไปในพระวิหารเชตวัน ขณะนั้น พระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงธรรมแก่หมู่พุทธบริษัทอยู่ นางกุลธิดา นำบุตรนอนลงแนบพระบาท พระตถาคตเจ้า กราบทูลว่า บุตรคนนี้ ข้าพระองค์ขอถวายแด่พระองค์ ขอพระองค์ทรงประทานชีวิตแก่บุตรของข้าพระองค์เถิด นางยักษินี พยายามจะเข้าไปในพระวิหาร แต่ก็ถูกเทวดา ชื่อสุมน ผู้สิงสถิตอยู่ที่ซุ้มประตู ห้ามปราม พระพุทธเจ้าตรัสเรียกพระอานนท์มาหาแล้ว ตรัสให้ไปเรียกนางยักษินีมา พระเถระเรียกนางยักษ์มาแล้ว แต่นางกุลธิดาหวาดกลัว ตรัสว่า นางยักษินีจงมาเถิด เจ้าอย่าได้กลัวไปเลย แล้วตรัสกับนางยักษ์ผู้ยืนอยู่ว่า เหตุไร เจ้าจึงทำอย่างนั้น ถ้าพวกเจ้าไม่มาอยู่เฉพาะหน้าเรา เวรของพวกเจ้าจะยังตั้งอยู่ชั่วกับ เหมือนเวรของงูกับพังพร ของหมีกับไม้สะคอ และของกากับนกเขา เหตุไฉนพวกเจ้าจึงทำเวรและเวรตอบแก่กัน เพราะเวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่มีเวร หาระงับได้ด้วยเวรไม่ จากนั้นตรัสพระคาถาว่า ในการไหนๆ เวรทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย ก็แต่ย่อมระงับได้ ด้วยความไม่มีเวร ธรรมนี้เป็นของเก่า ท่านเปรียบเทียบเวรว่า เหมือนของสกปรก ต้องใช้น้ำสะอาดล้างออก อย่าใช้น้ำสกปรกล้าง การไม่จองเวร เป็นเหมือนน้ำสะอาด การสงบเวร ระงับเวรด้วยวิธีนี้ เป็นวิธีเก่าที่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย แนะนำสั่งสอน เมื่อจบพระเทศนา นางยักษินีบรรลุโสดาปัตติผล ครั้นนางยักษ์ และนางกุลธิดาบรรลุโสดาบันแล้ว พระพุทธเจ้า ตรัสกับนางกุลธิดาว่า เจ้าจงให้บุตรแก่นางยักษ์เถิด นางกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์กลัว ตรัสตอบว่า เจ้าอย่ากลัวเลย อันตรายจากนางยักษินีนี้ จะไม่มี นางจึงส่งบุตรให้นางยักษ์ นางยักษินี อุ้มทารกจูบกอดแล้ว ส่งคืนให้มารดา นางยักษ์ร้องไห้ พระพุทธเจ้าตรัสถาม นางกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อก่อน ข้าพระองค์สำเร็จการเลี้ยงชีพ อย่างไม่มีทางเลือก ก็ยังหาอาหารได้ ไม่พอเต็มท้อง ต่อไป ข้าพระองค์จะเลี้ยงชีพได้อย่างไร คือจะมีชีวิตอยู่อย่างไร ถ้าไม่ฆ่าสัตว์กินเป็นอาหาร ตรัสตอบว่า เจ้าอย่าได้วิตกเลย จากนั้น ตรัสให้นางกุลธิดา นำนางยักษ์ไปอยู่ที่เรือนด้วย แล้วให้เลี้ยงด้วยข้าวต้ม และข้าวสวยอย่างดี นางกุลธิดาได้ทำตามนั้น ให้พักอยู่ในโรงกระเดื่อง จัดข้าวให้อย่างดี ในเวลาที่คนซ้อมข้าวเปลือก สากที่ทุบกระทบลง ได้เป็นเหมือนต่อยศีรษะ นางยักษ์จึงบอกแก่นางกุลธิดาว่า เราไม่อาจจะอยู่ในที่นี้ได้ ขอท่าน จงให้พักที่อื่นเถิด แม้นางกุลธิดา จะจัดให้อยู่ในโลงสาก ข้างตุ่มน้ำ ข้างเตาไฟ ข้างชายคา ข้างกองหยากเยื่อ ข้างประตูบ้าน นางยักษ์ก็กล่าวว่า ในโลงสาก สากย่อมปรากฏดุบทุบศีรษะเรา ที่ข้างตุ่มน้ำนี้ พวกเด็กลาดน้ำไม่สะอาดลงไป ที่ข้างเตาไฟ มีฝูงสุนัขมานอน ที่ริมชายคา พวกเด็กก็ทำสกปรก ที่ข้างกองหยักเยื่อ คนทั้งหลายย่อมเทขยะ ที่ริมประตูบ้าน เด็กชาวบ้านจะมาเล่นการพนัน ดังนี้ นางกุลธิดาจึงให้นางยักษินีพักอยู่ในที่สงบสงัดภายนอกบ้าน และจัดโภชนะอย่างดีไปให้ นางยักษ์คิดว่า เดี๋ยวนี้ หญิงสหายของเรามีอุปการะแก่เรามาก เราน่าจะทำการแทนคุณสักอย่างหนึ่ง แล้วได้บอกแก่นางกุลธิดาว่า ในปีนี้ฝนจะตกดี ท่านจงทำนาในที่ดอนเถิด ในปีนี้ฝนแล้ง ท่านจงทำนาในที่ลุ่มเถิด ปรากฏว่า ข้าวกล้าที่พวกคนอื่นทำย่อมเสียหายเพราะน้ำน้อยบ้าง เพราะน้ำท่วมบ้าง แต่ข้าวกล้าของนางกุลธิดา ได้ผลสมบูรณ์มากมาย พวกชาวนาได้ถามนางกุลธิดาว่า แม่ ข้าวกล้าที่ท่านทำแล้ว ไม่เคยเสียหายเพราะน้ำมากน้ำน้อยเลย ท่านรู้หรือว่า ปีนี้จะมีฝนมากหรือน้อย นางจึงบอกว่า ดิฉันทำนาตามคำของนางยักษินีผู้เป็นสหายของฉัน ข้าวกล้าของฉันจึงดี พวกท่านไม่เห็นโภชนะที่ดิฉันนำออกไปจากเรือน เพื่อนางยักษินีหรือ แม้พวกท่านก็จงนำโภชนะมีข้าวต้ม และข้าวสวยเป็นต้น ไปให้นางยักษินีบ้างสิ นางยักษ์จะได้ดูแลการงานของพวกท่านบ้าง นับแต่นั้น พวกชนชาวเมืองและชาวนา ก็พากันทำการสักการะแก่นางยักษินี นางยักษ์ก็ได้ช่วยดูแลการงานของคนทั้งหลายทำให้เกิดลาภและบริวารเป็นอันมาก การต่อมา นางยักษินีได้เริ่มตั้งสลากพัด8ที่ ร่วมกับคนทั้งหลาย ถวายภิกษุทั้งหลาย